สวัสดีทุกท่านวันนี้ก็จะพามา ร่วมเรียนรู้นะฮะเกี่ยวกับ การประกอบทำอาชีพยกระดับรายได้กับชุมชนเน้นการถ่ายทอดภูมิปัญญาพื้นบ้านนะฮะโดยการทำมะขามนะฮะโดยการทำมะขามเพื่อยกระดับความเป็นอยู่ของชุมชนของผู้สูงอายุนะฮะซึ่งถือว่าเป็นสิ่งสำคัญในการจัดการ เรื่องการยกระดับรายได้ มะขามก็เป็นผลไม้พื้นบ้านน่าปลูกฮะ เพราะว่าสามารถแปรรูปได้ทุกอย่าง การนำมาถนอมอาหารอย่างง่ายไม่ซับซ้อนด้วยการนึ่งอะไรพวกนี้ต่างๆนะฮะ แล้วก็มีการเตรียมก่อนที่เราจะทำก็สามารถนำมะขามเปรี้ยวอะไรพวกนี้ต่างๆมะขามส้มบ้านเรามาทำเป็นคลุก เป็นมะขามคลุกนะฮะแล้วก็เป็นมะขามเปียก เป็นมะขามเกี่ยวกับทำเป็นครีม มะขามพวกนี้ต่างๆได้นะฮะซึ่งเดี๋ยวจะดูนำไปศึกษาเกี่ยวกับการ การทำวิธีการทำทำอย่างไรนะฮะจากการศึกษาในชุมชนแล้วก็ชุมชนให้ความรู้เกี่ยวกับนิสิตเกี่ยวกับทางผู้ ที่สนใจเข้าลงไปในชุมชนนะฮะเขาก็ได้แนะนำในเรื่องของการเตรียมมะขามนะฮะอันแรกก็มีการนึ่งแล้วก็อันที่สองอาจจะมีการสับนะฮะก่อนการแปรรูปสับให้ละเอียดนะฮะอันนี้อ่าตัวนี้เป็นขั้นตอนในการที่เราจะทำมะขามเปียกนะฮะมะขามเปียกแล้วก็นำมะขามที่แกะเมล็ดเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็นำมาสับโดยละเอียดนะฮะดังที่เห็นในภาพนะครับ ซึ่งตัวนี้เราทำที่วิทยาลัยฮอมพญานะฮะบ้านตัมม่อน ตัวนี้เน้นสับให้ละเอียดนิดนึงนะฮะ หลังจากนั้นก็ นำมารวมกันนะฮะแล้วก็ก่อนที่นำมารวมกันเราก็ต้องตรวจเช็คนิดนึงว่ามันละเอียดหรือไม่แล้วก็มีการเตรียม เกี่ยวกับ ต้ม ต้มน้ำให้ให้ร้อนฮะเตรียมไฟเตรียมต้มน้ำให้ร้อนแล้วก็คนให้เข้ากันนะฮะ ตรงนี้เราได้เราโชคดีจากการที่ลงชุมชนนะฮะเราได้ปราชญ์ชาวบ้านนะฮะ มาสอนในเรื่องของการทำ อาหารนะฮะในชุมชนอาหารดั้งเดิมนะฮะ แล้วก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพนะฮะ ต้มให้ร้อนแล้วก็มีการคนให้เข้ากันนะฮะ ภูมิปัญญาถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นนะฮะ ซึ่งตรงนี้เราต้องเปิดใจ เข้าไปเรียนรู้นะฮะกับชุมชน แล้วก็ชุมชนก็มีความเต็มอกเต็มใจในการถ่ายทอดให้กับ ผู้ที่เข้าไปศึกษาเพราะฉะนั้นความรู้ดั้งเดิมก็จะอยู่ในชุมชนแล้วก็สืบต่อกันไปนะฮะ แล้วก็มีการใส่ที่จริงสูตรตัวนี้ก็มีการสับมะขามก่อนใช่ไหมแล้วก็มีกะทิ แล้วก็มี น้ำตาลนะฮะ อันนี้เราทำมะขามเปียกเป็นอาหารพื้นบ้าน ที่ให้ผู้สูงอายุ รับประทานนะครับ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วก็มีการบรรจุภัณฑ์นะฮะ น่ากินมากเลยนะฮะ จากหลังที่เราทำวันนั้นก็ผู้สูงอายุชอบมากนะครับ แล้วก็มีการขอซื้อไปกลับบ้านเป็นของฝาก แล้วก็ เอาเก็บไว้กินเองบ้างนะครับ หลังจากที่เราทำก็มีการแปรรูปออกแบบ ครีเอท ทั้งฉลากทั้งรูปร่างเพื่อยกระดับ ในการขายนะฮะ ซึ่งผู้สูงอายุ ชอบมาก หลังจากนั้นเราก็ คิดค้นหาแนวทางร่วมกับคนในชุมชนผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ทั้งอบท รพสต โรงเรียนผู้สูงอายุ หรือว่าวิทยาลัยหอพญา แล้วก็คณะพยาบาลศาสตร์ที่เราเอานิสิตลงชุมชน นิสิตก็ได้ร่วมคิดร่วม ร่วมสร้าง เสนอความคิดเราเน้นแชร์นะฮะ แชร์ความรู้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างผลิตภัณฑ์ที่นิสิตได้ออกแบบนะฮะ หลังจากนั้นเราก็ คิดค้นหาวิธีใหม่ในการแปรรูปมะขามเปียก อันนี้เราก็ทำนอกสถานที่ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่โควิดระบาดนะฮะ เราทำที่วิทยาลัยหอพญา ทางท่านพระครูซึ่งเป็น ดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการ วิทยาลัยหอพญา วัดตั้มม่อนนะฮะ ก็ได้มีการในช่วงเช้าก็มีการ เข้าอบรมแล้วก็ให้เกี่ยวกับทำวัดเช้านะฮะ วัดเช้าแล้วก็มีการสวดมนต์เพื่อส่งเสริมสุขภาพทางจิตนะฮะ ร่วมกันกับผู้สูงอายุประมาณทั้งหมดที่ร่วมโครงการครั้งนี้ประมาณ เจ็ดสิบ ท่านด้วยกันนะฮะ ซึ่งมีอาชีพที่หลากหลายที่เป็นผู้เกษียณต่างๆมาทั้งเป็นพยาบาล ทั้งเป็นวิศวกร ทั้งเป็นพ่ออุ้ยแม่อุ้ยที่ทำงานเกี่ยวกับช่างไม้ ช่างเหล็ก แล้วก็เป็นครูบาอาจารย์นะฮะ อันนี้ก็ เป็นมะขามที่เราเตรียมมาทำครั้งนี้เราใช้วิธีการ เราไม่ใช้วิธีการสับนะฮะ เราก็เอาใช้มะขามที่แกะเมล็ดนะฮะ มันผสมในน้ำเลยนะฮะ นี่ผสมในน้ำ น้ำสองลิตรเท่ากับมะขามหนึ่งกิโลนะครับ เราแช่แล้วก็นำมาบีบเลยนะฮะ บีบแล้วก็มีการกรอง ขั้นตอนจะไม่ซับซ้อนและง่ายกว่าเดิมนะฮะ นะฮะ ดังที่เห็นได้ในภาพเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ เตรียมไฟ นะฮะ ก่อกองไฟแล้วก็ต้มน้ำ มะขามที่เราเตรียมไว้แล้วเนี่ยให้เคี่ยว ไปเรื่อยๆนะฮะ เนี่ย ความร้อนก็ต้องพอดีระดับหนึ่งนะฮะ ทางท่านผู้สนใจก็สามารถทดลองนำไปใช้เองได้ อันนี้ตัวอย่างน้ำที่เราเตรียมนะฮะ เป็นมะขาม นะครับ แล้วก็จะไปเกี่ยวกับ เครื่องตวงจำนวนน้ำอะไรต่างๆนะฮะ แล้วก็เนี่ยลักษณะดังภาพที่นิสิตได้ทำไปนะฮะเนี่ยร่วมแรงแข่งขัน ร่วมเรียนรู้กับชุมชน นะครับ มีการสอนเกี่ยวกับประโยชน์ของมะขามมีต่อสุขภาพอย่างไรบ้างนะฮะ ในขั้นตอนการทำทุกอย่างเราก็พยายามที่จะรักษาความสะอาดนะครับ มีการเทน้ำเข้าไปเห็นไหมฮะ อันนี้ลักษณะน้ำหลังจากที่ที่เราเตรียมเนาะ อันนี้ก็จะข้ามขั้นตอนถึงการแปรรูปเหมือนเดิมเลยนะฮะ แล้วก็เอานำมาบรรจุภัณฑ์ซึ่ง แตกต่างจากครั้งแรกเห็นไหมฮะ น่ากินมาก แล้วก็สามารถขายได้นะฮะ เพิ่มปริมาณได้นะฮะหนึ่งกิโลได้เกือบ ประมาณสัก สิบ สิบกล่องนะฮะ ตัวนี้ที่เรานำไปขาย แล้วก็มีการนำมาบรรจุภัณฑ์นะฮะ สามารถทำเป็นของฝากได้ ตัวนี้เราเริ่มต้นนะฮะ หลังจากนี้คงวางแผน รอบต่อไปเราจะมีการส่งเสริมทำให้มีการตรวจสอบคุณภาพต่อไป สวัสดีครับ